รับคลิปนี้เว้าเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อก่อนพี่น้องนะคะ สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่บอกว่าม่วนไปหน้าพี่น้อง ต้องบอกว่าจั่งซั้น เพราะว่าบอสโจลาวสิเป็นคนบ่อยู่ซื่อๆ เด้พี่น้อง ลาวบอกแล้วว่าลาวจะโพสต์ซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อ ซุมื้อนะคะพี่น้อง ในความตั้งใจของลาวคือลาวบอกว่าลาวอยากให้มันสายมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เด้ว่าซั่น ก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ FC เพชรแสงตะวัน Jo2 นะคะ เว้าข่าวเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง พ่อหัวหน้าวงก็คือบอสโจนะคะ เท้าความจักหน่อยว่าลาวคือผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะพี่น้อง ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะพี่น้อง จะรวบรวมดารานักแสดงที่มาจากการเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำทั่วภาคอีสานเลยนะคะ พร้อมกันนี้ก็ทั้งพ่อครูแม่ครูนะคะพี่น้อง ที่เพิ่นบอกว่าอยู่ในส่วนของเรื่องราวของคายอ้อ อยู่ในส่วนของการที่ได้เคยได้ใช้คายอ้อมาโดยตลอดและตลอดชีวิตเพิ่นก็ว่าได้พี่น้อง ณ ต่อไปนี้ถือว่าชีวิตที่เหลือเพิ่นก็ยังคงอยู่กับคายอ้ออยู่ นั่นคือระดับพ่อครูแม่ครูนะคะ แล้วบัดนี้ในซุมื้อนี้บอสโจลาวก็มองออกเด้ว่า ดาราศิลปิน ศิลปินนักร้องแต่ละผู้ละคนที่สิมาเป็นดารานี่ ลาวเองก็เห็นแล้วว่าทุกคนมี FC ทุกคนอยู่กับคายอ้อมาตั้งแต่เกิดเช่นกัน มาตั้งแต่เกิด เกิดมาเป็นนะแม่พี่น้อง ตั้งแต่เพิ่นมาเป็นศิลปิน สู่ผู้สู่คน บ่ได้หมายความว่าตั้งแต่เกิดนะคะพี่น้อง ตั้งแต่มาเกิดในเรื่องราวของการเป็นหมอร้องหมอลำ การมาเป็นนักร้องก็ต้องมีครูบาอาจารย์ แม่นบ่ล่ะคะพี่น้อง ก็ต้องมีคำว่าคายอ้อเข้ามาร่วม การที่จะมาเป็นนักร้อง ดังบ่ดังก็ต้องมีคายอ้อเบิดพี่น้อง ไปยกอ้อย่อครู ไปเรียนกับครูใดก็ต้องมีการใช้คายอ้อเป็นหลักอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ก็คืออยากให้พ่อๆ แม่ๆ FC ที่เข้ามารับชมนะคะพี่น้อง ได้เข้าใจในส่วนนี้ คำว่าคายอ้อมันจะรวมไปเบิดเลย ทั้งเรื่องราวของนักแสดง เรื่องราวของนักร้องนะคะ เรื่องราวของศิลปิน หมอร้องหมอลำนะคะ และพร้อมกันนี้นะคะพี่น้อง บาดนี้บอสโจลาวได้มองเห็นว่าคำว่าคายอ้อมันรวมไปเบิด ลาวก็เลยเชื้อเชิญนะคะพี่น้อง ท่านใดที่พอมีเวลา ท่านใดที่เฮ็ดที่หลายผู้หลายคนฮู้จักนะคะ ก็ต้องมีชื่อเสียงในสังคม มีชื่อเสียงในโซเชียล เพิ่นก็ได้เชิญมาร่วมทำการแสดงในภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนำนะคะพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ซุมื้อนี้บอกว่า ให้บอกว่าโด่งดังในโลกโซเชียลนี่ บอสโจลาวสิเชิญมาเบิดเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็ได้ยินว่าเร็วๆ นี้นะคะพี่น้อง วันที่ 16 ที่สิฮอดนี้นะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็สิได้ให้นักแสดงนะคะ กลุ่มของยูทูบเบอร์ในเมืองไทยพี่น้อง หลายผู้หลายคนนะคะพี่น้อง เตรียมตัวที่จะมาเข้าฉากแล้วนะคะพี่น้อง ลาวเองก็เปิดตัวออกไปบ่รู้ว่ากี่ผู้กี่คนแล้วนะคะ เปิดตัวเป็นเซตเป็นทีมก็มีพี่น้อง ฉะนั้นแล้วก็คือถือว่าเป็นเรื่องราวที่ของการคัดเลือกแล้วนะคะ ในเรื่องราวของการที่จะมาเข้าฉากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะคะ สำหรับฉากนั้นนะคะพี่น้อง บอสโจนะคะ เพิ่นเองเห็นแล้วว่าฉากที่เพิ่นจัดมานะพี่น้อง ฉากที่เพิ่นจัดอีกอันนึง บอกเลยว่าเฮ็ดให้บอสโจลาวมองไปถึงอดีตของลาวนะคะพี่น้อง นั่นก็คือเป็นฉากที่เป็นบ้านของลาวเอง พี่น้อง ดึงบอกว่าถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะพี่น้อง ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ผู้ที่มาแสดงเป็นแม่บอสโจ <laughs> ก็คือแม่สุภาพ คุณย่าสุภาพได้เข้ามาแสดงพร้อมพี่น้อง แอดเพนเองก็บ่รู้ว่าลาวมารับบทบาทอันใดนะคะ แต่แน่นอนที่สุดว่ามีแม่สุภาพพร้อม เพิ่นยังตัวเป็นๆ พี่น้อง นี่บอกว่าสุดยอด เพียงแต่ลาวบ่มีพ่อเท่านั้นล่ะนะ สำหรับเรื่องราวของพ่อสงกรานต์นะคะพี่น้อง เห็นว่าจะมีผู้มาแสดงแทนแล้วนะคะพี่น้อง แล้วก็ถือว่ารับบทบาทที่เหมาะสมนะคะพี่น้อง เราต้องคอยติดตาม โอ้ย นี่แหล้ว จัดบ้านจัดซองก็คือบ้านลาว ลาวว่านะ เหมือนบ้านของบอสโจเองเลยลาวว่า พี่น้อง เบิ่งแต่ละฉากแต่ละตอนนะคะพี่น้อง และที่สำคัญนะคะพี่น้อง บอสโจลาวก็ได้เชิญดารานักแสดงเข้ามาแสดงนะคะ บ่ว่าจะเป็นฝน ธนสุนทร บ่ว่าจะเป็นพ่อวี วีระพงษ์ วงศ์ศิลป์นะคะพี่น้อง มาแสดงแล้วก็ โอ้ย บอกว่ารับบทบาทที่เหมาะสมนะคะพี่น้อง แต่ละผู้ละคน ตีบทแตกสู่คนแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ ได้บอกว่าจริงๆ แล้วบ่ว่าจะได้รับบทใดพี่น้อง จงคอยชื่นชมยินดีเลย ศิลปินที่ท่านชื่นชอบ สู่ผู้สู่คนสิต้องแสดงออกมาดี 100% ทุกคนอยู่แล้ว บ่มีผู้ใดเฮ็ดเล่นดอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะนี่คือชื่อเสียงหน้าตาของเจ้าของแล้ว ที่ได้มีโอกาสได้มาแสดงหนังเนาะพี่น้องเนาะ อีหลี เรื่องราวของการที่จะได้ไปแสดงหนังเป็นดารานี่มันถือว่าเป็นเรื่องยากที่สุด ยิ่งในสมัยเก่านี่ โอ้ย บ่มีดอกพี่น้องที่ดาราจะมาจากนักร้องนักแสดง หาว่า ถือว่าหายาก หรือได้ไปก็ได้ไปแค่คนสองคนพี่น้องเนาะ แต่สำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ เราบอกว่าลาวเอามาเกือบจะหมดสู่วงนะคะพี่น้องนะคะ และที่สำคัญที่เข้าฉากมื้อวานนี้ก็เห็นชัดๆ เนาะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญก็คือเพิ่นก็สิคอยเติมบทเติมตอนให้กับทุกผู้ทุกคนที่เหมาะสมกับทุกคนนั่นล่ะนะคะพี่น้องเนาะ คอยติดตามเอาก็แล้วกันนะคะ ส่วนบอสโจลาวได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง ลาวบอกว่า โอ้ยเนาะ ใจข่อยนั่นพออยากจะให้มันฉายมื้อนี้มื้ออื่นโลดเด้ ลาวว่า ความหมายของลาวอยากให้ฉายมื้ออื่นนี่แหละว่าซั่น ข่อยมั่นใจคักว่าซั่นลาวว่านะคะพี่น้อง หนังข่อยดี และที่สำคัญก็คือน่าติดตามนะคะพี่น้อง เป็นหนังที่น่าติดตาม ครบอรรถรสเลยลาวว่า ลาวโพสต์มาว่าจั่งซั้นพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นสุดระทึกนะคะพี่น้อง เรื่องราวของความระทึก สยองขวัญพี่น้องเอ้ยเนาะ เว้าเรื่องสยองขวัญขนคิงลุกนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดนะ บ่ว่าจะเป็นดราม่ามีครบนะคะพี่น้อง โศกเศร้าเคล้าน้ำตานะคะพี่น้อง และที่สำคัญก็คือให้ข้อคิดหลายอย่างนะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วอยู่ในหนังภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี่ เห็นทีจะต้องตั้งหน้าตั้งตารอคอยพี่น้อง คอยเบิ่งว่าศิลปินที่เฮาชื่นชอบสิไปแสดงบทใดยังไง ลาวก็สิแง้มออกมาให้เบิ่งล่ะแหม แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ลาวสิแง้มอยู่เรื่อยๆ เด้ คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้อง บอกต่อๆ กันไปว่ารอติดตามรับชมได้ หาลางคนอยากจะจอง เอิ้นว่าหยังล่ะ เหมารอบเหมาโรงพี่น้อง และเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่มีการเหมารอบนะคะ ติดต่อไปเลย ไปหาบอสโจเลยพี่น้อง ผู้ใดอยากเหมารอบเหมาโรงนะคะพี่น้อง มีการเหมารอบรวมไว้แล้ว ตอนนี้เกือบจะ 50 รอบแล้วพี่น้อง ผู้ใดอยากเหมาตื่มก็เหมาไปเลย จนกว่าภาพยนตร์จะลงสู่จอนะคะพี่น้อง ตรงนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ท่านใดที่เข้ามารับชม ขอบคุณในความกรุณาของสุคนสุท่าน ถ้าบ่ทันได้กดติดตาม ฝากกดติดตามนำแหน่เด้อจ้าเด้อ ส่วนท้ายคลิปนะคะพี่น้อง บอสโจกับอีหล่าน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพน ขอบคุณในความกรุณาของเพิ่น ขอบคุณในความกรุณาของสุผู้สุคนกันแล้วกันที่เข้ามารับชมนะคะ เชิญติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยจ้า
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ